คุณผู้ชมคะพูดถึงงบประมาณการศึกษาของรัฐบาลไทยไม่น้อยนะคะได้งบประมาณถึงปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะถ้าเกิดเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านก็เป็นสัดส่วนที่ไม่น้อยทีเดียวแต่เมื่อเทียบเรื่องของความสามารถในการแข่งขันในเชิงการศึกษาอันดับของไทยตกลงมาเรื่อยๆนะคะจากที่เคยอยู่อันดับที่ สี่สิบหก ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาอยู่ที่อันดับที่ ห้าสิบเอ็ด ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะจากการศึกษาของสถาบันนานาชาติหรือ ไอ เอ็ม ดี พบว่าปัจจัยหนึ่งที่เหนี่ยวรั้งความสามารถทางด้านการศึกษาของเด็กไทยก็คือข้อสอบ o net ติดตามรายงานจากคุณบัณฑิตเกิดบัณฑิตค่ะ
นักเรียนชั้นมัธยมเหล่านี้กำลังติวเข้มจากคุณครู เพื่อเตรียมความพร้อมกับการสอบ o net หรือการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานจำนวน แปด วิชา แม้จะรู้ว่าการสอบสำคัญ นักเรียนกลับไม่ค่อยเข้าใจรูปแบบข้อสอบ ซึ่งมักถูกมองว่าใช้คำถามกำกวม และตอบได้มากกว่าหนึ่งคำตอบ
ก็เป็นแค่กาครับ แต่ถ้าสอบในห้องเรียนเราก็จะใช้อ่าเป็นข้อสอบอัตนัยครับ คือเขียนไปด้วยครับ มันก็อาจ อาจถ้าเรากาผิดก็คือผิดเลยครับ
หนูอยากให้ปรับปรุงอาจจะมีอัตนัยเพิ่มบ้างเพราะว่านั่นคือความคิดของเรามันตอบโจทย์ได้มากกว่านั้นค่ะคืออยากได้ข้อสอบคืออยากให้มีคำตอบที่ชัดเจนไม่ใช่ว่าพอคิดออกมาแล้วไม่มีข้อใดถูกก็คือเสียคะแนนฟรีๆคือผิดไปเลย
อีกด้านหนึ่ง ครูผู้สอนมองว่าการทดสอบแบบปรนัย หรือการสอบแบบเลือกคำตอบ เป็นอุปสรรคในการปรับปรุงหลักสูตรการเรียนการสอนเช่นกัน
เด็กอาจจะไม่ได้อ่านโจทย์เลยก็ได้นะคะ เด็กคนนั้นอาจจะไม่ได้รู้เลยอะไรเลยก็ได้ แต่บังเอิญกา choice ที่สองซึ่ง choice ที่สองเป็น choice ที่ถูกอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อสอบ o net ที่เป็นพวก choice เนี่ยนะคะก็จะมองว่า บางทีมันก็วัดได้จริงอะว่าเด็กรู้สิ่งนั้นหรือไม่รู้ แต่ว่าบางทีมันก็มีข้อจำกัดของมันอยู่ว่าเด็กที่ไม่รู้เนี่ยเขาอาจจะเลือก choice ที่ถูกก็ได้
ยกอย่างเลขเนี่ย มันต้องการให้คะแนนเนี่ย มันต้องให้คะแนนดูว่าเขาทำ ทำงาน มาถึงคำตอบนั้นนะ ทำได้มากน้อยแค่ไหนไม่ใช่มาถึงคำตอบคำตอบแต่ไม่รู้ว่าที่มาเป็นอย่างไร
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คะแนนเฉลี่ย o net ทั่วประเทศของเด็กไทยส่วนใหญ่ อยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำมาก โดยผู้ที่คลุกคลีอยู่ในแวดวงการศึกษาชี้ว่า ลักษณะข้อสอบไม่สอดคล้องกับเนื้อหาการเรียน
ทุกวันนี้ o net มันออกข้อสอบค่อนข้างยาก ทำให้เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันคนผ่านถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันน้อยนะครับ ทีนี้เราจะดูต้องดูทั้งองค์คาพยพของผล o net เพราะว่ามันเป็นทุกโรงเรียนนะฮะทั่วประเทศที่ว่าได้ผลน้อย
เอาเนื้อหาสาระที่ไม่ได้เรียน มาสอบถามว่าเด็กก็ตกหมดทั้งประเทศ แล้วคะแนนที่ตกหมดผมผมขอโทษที่ผมไม่ได้โทษโรงเรียนโทษเด็กโทษครูนะ โทษเรื่องของทดสอบ ว่าคุณเอาเรื่องของเรื่องไม่ได้เรียนมาทดสอบผมถามว่า มันมันทำอย่างนี้ได้ยังไง
หลายฝ่ายเป็นห่วงปัญหาข้อสอบ o net ในปัจจุบันที่ประเมินผลการเรียนได้ไม่ตรงจุด จึงมีข้อเสนอที่หวังว่าจะช่วยปรับปรุงการสอบ o net ให้เป็นข้อสอบที่มีคุณภาพ
หนึ่งก็คือเลือกเนื้อหาที่จะมาออกข้อสอบสองเราก็ค่อยมานั่งมองกันว่าในลักษณะของข้อสอบเนี่ยเราจะออกแบบยังไงดีเพื่อให้มันมันดีที่สุดในการที่จะวัดว่านักเรียนเขามีผลสัมฤทธิ์หรือว่ามวลรวมความรู้ทั้งหมดที่เขาเรียนมาเนี่ย เขาอยู่ในเกณฑ์ไหน
เราน่าจะมีเหมือนกับคณะกรรมการ คือคณะกรรมการการศึกษาแห่งชาติที่ร้อยรัดกัน ตั้งแต่หลักสูตรควรจะเป็นยังไง พอหลักสูตรควรจะเป็นอย่างนี้ การเรียนการสอนควรจะเป็นยังไงที่จะตอบโจทย์ของหลักสูตร และวิธีการประเมินก็จะต้องประเมินไปให้ถึงมาตรฐานด้วย
มุมมองต่อการสอบ o net ของคนไทยส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนผู้ปกครองหรือสถาบันการศึกษา เป็นสิ่งที่ไม่สำคัญมากนัก เพราะข้อสอบไม่ได้มาตรฐาน และไม่สอดคล้องกับการเรียนการสอน แต่หากมองออกไปนอกบ้านก็จะพบว่าการสอบวัดความรู้ระดับประเทศในลักษณะนี้เป็นเรื่องสำคัญและเป็นที่ยอมรับ อย่างเช่นสิงคโปร์ใช้ O Level กับ A Level และสหรัฐใช้ เอส เอ ที เพื่อประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของเด็ก และพัฒนาหลักสูตรการศึกษา ซึ่งหากไทยทำให้ o net มีประสิทธิภาพ ก็เชื่อว่าจะช่วยยกระดับคุณภาพการศึกษาของประเทศได้ บัณฑิตเกิดบัณฑิต ไทย พี บี เอส รายงาน